สวัสดีจ้า วันนี้พามาเก็บมะละกอจ้ะทุกคน บักหุ่งฮอลแลนด์จ้ะ พุ้นน่ะ ยายปลูกไว้หลายหลายจ้ะ เป็นแถบเลยจ้ะ ปลูกไว้หลาย บ่ได้บำรุงปานใดจ้ะ แค่อาศัยดินข้างบ่อปลา ดินขี้ปลาซื่อๆ จ้ะ แหม สุกแล้ว เก็บไปขายหน่วยน้อยๆ แน่ๆ เก็บได้เบิดจ้ะ ขายได้เบิดเลย นี่ อันนี้ เด็ดหว่างหั้นนี่จ้ะ สดๆ ร้อนๆ เด็ดแล้วก็ลืมคาว ก็เลยมาอัดคลิปให้เบิ่งว่า บักหุ่งดกคักจ้ะ มีหน่วยทุกต้น ได้ขายทุกต้นค่ะ หน่วยน้อยๆ จั่งซี้ก็ขายค่ะ คนหน้าร้อนเนาะ อยากกินอิหยังหวานๆ แต่ก็เบื่อน้ำ น้ำหวาน ห่าลางเทื่อกินหลายก็อ้วนจ้ะ เบิ่งเลยจ้ะ ต้นเตี้ยๆ ดกทุกต้นเลยจ้ะ นี่ต้นนี้ลูกใหญ่มาก ลูกใหญ่ลูกดก อันนี้เก็บไปขายแล้วบางส่วนกำลังแก่จ้ะ นี่พาชมมะละกอริมบ่อปลานะจ๊ะ